สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic random วันนี้คือส่องความน่ารักที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษร <laughs> วันนี้จะหยิบได้กี่ตัวเนาะ อุ๊ยเหมือนจะเยอะ 5 ตัวไหมคะ 5 ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวอักษรมีอะไรบ้าง มีตัว H นะคะ K ตัว D 2 ตัวสุดท้ายเป็นตัว R กับตัว I นะคะ ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้เนาะ ส่องความน่ารัก สองใบแรกนะคะ Temperance กับ The Devil อู้ น่ารักของแท้และแน่นอน The Lovers โอเค ขออีกสักสองใบ ไพ่ขึ้นเร็วมากเลย แสดงว่ามีความชัดเจนในตัวเองค่อนข้างเยอะ X of Pentacles นะคะ จบด้วย Seven of Swords เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี เหมือนการคัดกรองระบบคัดกรองคน ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ความหมายก็คือ กว่าใครสักคนเนี่ยจะเห็นความน่ารักของคุณจริงๆเนี่ยเหมือนกับ เขาจะต้องฟันฝ่าผ่านอะไรบางอย่าง หรือว่าตอบโจทย์อะไรบางอย่างอ่ะคุณถึงจะแบบค่อยๆเปิดเผยตัวตนลึกๆให้เขาได้เห็นนะคะ ทั้งที่ เรารู้สึกว่าความจริงอ่ะคือ มันไม่ได้เกี่ยวนะว่า ต้องผ่านบททดสอบหรือว่าผ่านกฎเกณฑ์อะไรอะค่ะถึงจะได้เห็นความน่ารัก คือน่ารักอะ ทั้งรู้จักไม่ว่าจะลักษณะแบบ ตื้นเขินผิวเผินหรือว่ารู้จักกันแบบสนิทจริงๆอะ ความน่ารักของคุณก็ทะลุทะลวงอยู่แล้วนะคะหรือว่าสามารถมองเห็นสามารถสัมผัสได้อยู่แล้ว เพียงแต่เหมือนกับว่าคือเหมือนตัวคุณจะมีระดับเลเวลที่คุณให้คนที่จะเข้ามาได้เห็นไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มัน เราไม่แน่ใจว่ามันเคยเกิดเรื่องอะไรสักอย่างหรือเปล่าคุณถึงได้เซตระบบเหมือนมันเป็นระบบป้องกันตัวที่คุณสร้างไว้ดูแลหัวใจของตัวเองประมาณนึงอะ คือเหมือนแบบ หลักใจ หรือว่าแก่นที่มันอยู่ภายในอะ มันมีความบอบบางอยู่เนาะ มันมีความบอบบางแล้วก็ เหมือนกับ เคย เป็นคนที่ดีมากๆนะคะแบบใสสะอาดไม่มีแง่มุมไม่มีการแบบ ป้องกันอะไรมาก่อนอะคือเหมือนกับคนที่แบบเคยจิตใจ บริสุทธิ์มากๆอะค่ะแต่พอ เติบโตเราก็ได้เรียนรู้ว่า แม้กระทั่งความดีอะมันจะต้องอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกคนนะคะแล้วก็ ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นความดีของตัวคุณแล้วรักษาเอาไว้ได้ค่ะบางคนเขาก็เข้ามาในรูปแบบที่แบบ มาชำระล้างเราจริงๆอะมา เหมือนเขามาทำให้คุณสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะ เหมือนเป็นการแก้เกมความผิดพลาดครั้งก่อนอะก่อนหน้านี้อาจจะแบบ ไม่ได้ซีเรียสเนาะเปิดประตูเอาไว้อะค่ะใครก็เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ จะต้องทำอะไรกับมันนะแต่พอสักระยะหนึ่งอะเหมือนเริ่มรู้แล้วว่าการเปิดประตู มันเหมือนการเชิญทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาค่ะฉะนั้นมันจะเข้ามาทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีแล้วคนเราอะต่อให้เป็นคนที่ดีที่สุดแค่ไหนก็ตามอะค่ะมันจะมีวันที่เหนื่อยนะ ฉะนั้น การที่จะเป็นคนที่ดีด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปด้วยก็เลยต้องเซตระบบนี้ขึ้นมาป้องกันตัวนะคะหรืออาจจะแบบ มันมีการผิดพลาดที่มันเกิดกระบวนการเรียนรู้อะแล้วรู้สึกว่า ขอสักนิดนึงละกันขอกองคนสักหน่อยนึงละกันว่า ถ้าจะเข้ามาหรือว่าถ้าจะอยู่ใกล้ใจคุณอะให้เขาได้เห็นได้รู้จักแค่ไหนนะคะ จริงๆเราว่า ผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะแต่บางทีรู้สึกเสียดายเพราะว่าเหมือนแบบลึกๆข้างในความน่ารักของคุณมันเยอะมากเลยนะ รู้สึกเสียดายแทนคนอื่นที่แบบว่า อยากจะแบบหยิกไอ้คนใจร้ายคนที่แบบมาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณสร้างระบบนี้ขึ้นมาแบบระบบปกป้องตัวเองอะ คือถ้า มีคนเห็นความน่ารักที่อยู่ภายในตัวคุณมากกว่านี้ค่ะ มันน่าจะมีประโยชน์แต่หรือบางทีก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนด้วยเนาะคนบางคนอาจจะแบบบุญไม่ถึงคุณจริงๆก็ได้ก็เลยได้พบได้เจอกันแค่นั้นนะคะ ทีนี้ เรามองว่าความน่ารักของคุณมันมีความแอบซนอยู่ในนั้นนิดนึงเหมือนกันนะ คือ เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ถึงขั้นว่าแบบซื่อบื้อไม่ทันคนไม่ทันเกมไม่ใช่นะ จริงๆแล้วอ่ะคุณมีมุมมืดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าบางทีบางครั้งคุณยังรู้สึกเหมือนกลัวตัวเองด้วยซ้ำว่าไม่อยากให้ตัวเองเป็นคนที่มี part dark อย่างนี้เลยอะค่ะ ก็เป็นปกติอีกเหมือนกันเนาะ คือจริงๆเราก็พยายามที่จะขัดเกลาให้ตัวเองมันดีขึ้นอยู่แล้วแหละ แล้วก็ อันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมด้วยซ้ำนะคะ ที่แบบได้เห็นด้าน dark ของตัวเองอะ เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เรามีกิเลส เรามีอะไรบางอย่างที่แบบ มันเป็นเหมือนตัวตนที่เวอร์ชั่นของคุณที่ยังไม่ปรับปรุงอะค่ะ คุณรู้แล้วเห็นแล้ว แล้วก็อยากจะปรับปรุงเวอร์ชั่นนี้เนาะ ก็ เป็น part ที่คุณ พยายามอยู่ แต่ในความหมายที่พูดหรือพูดถึงกล่าวถึงเนี่ย จะบอกว่าคือ เวลาคนเห็นความน่ารักอะ เขามักจะคิดไม่ถึงว่าคุณจะทำอะไรได้บ้าง <laughs> คือเหมือนเป็นคนดีที่แบบ เฮ้ย อย่ามา อย่าแย่ได้ไหม อย่าเข้ามา ฉันพยายามจะ แบบทำให้มันดีที่สุดนะ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ด้าน dark ก็มี ฉะนั้นขอร้องล่ะ อย่าแย่ อย่าไปปลุกมันขึ้นมาเลย มันอุตส่าห์หลับไหลของมันอะไรอย่างนี้ อารมณ์ประมาณว่า ถ้าดีมา ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะดีกลับไป 10 เท่า 100 เท่า 1,000 เท่านะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คิดจะ ไฟกันแล้วก็เช็คบินกันแล้วก็กลับไปคิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆ จะได้ไม่เสียใจทีหลัง <laughs> มันยังมีอารมณ์แบบว่า คือ เรามองว่ามันน่าจะติดมากับระบบป้องกันตัวของตัวคุณเองนะ คือคุณมีความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวเองอยู่นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ความเผ็ดร้อนเนี่ย ถามว่ามันทำให้ใครเดือดร้อนไหมก็ไม่นะ เอาเข้าจริงๆอ่ะ มันเหมือนมันทำให้ตัวคุณอ่ะรู้สึกขุ่นใจกับตัวเองมากกว่า ไม่ค่อยชอบว่าเฮ้ย ฉันไม่ชอบด้านนี้ของตัวเองเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละ มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบอะไร 100% นะคะ แล้วเราจะบอกด้วยว่า บางทีบางครั้งเหมือนคุณเป็นคนน่ารักนะ เราก็พยายามที่จะปรับปรุง พยายามจะเป็นตัวของคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะ เราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นเพราะอะไร เคยมีใครกดดันคุณหรือเปล่า แบบเธอต้องเป็นเด็กดีนะ ต้องทำตัวดีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในกรอบ อยู่ในอะไรมาตลอดหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ หรืออาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เด็กที่หัวอ่อนว่าง่ายก็ได้ค่ะสอนง่ายอะไรเงี้ยพอโดนหล่อหลอมมากับสังคมครอบครัวสิ่งแวดล้อมที่แบบ กดดันให้คนคนนึงมันต้องแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปหน่อยนะคะ เหนื่อยไปหน่อยเหนื่อยไปสักนิดนึง แล้วก็มันก็จะบางทีบางครั้งเหมือนมันจะมีคำถามเนาะว่าแบบฉันดีพอหรือยังอะไรทำนองเนี้ย คือพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่า คุณน่ะไม่ช่างไม่รู้ตัวอะไรบ้างเลยว่า ต่อให้คุณไม่ต้องพยายามมากขนาดเนี้ยคุณก็เป็นคนที่น่ารักมากๆในสายตาของใครหลายๆคนนะคะคือแบบ เหมือน เรารู้สึกเหมือนคุณพยายามจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆอะ ดีให้ได้10ให้ได้50ให้ได้70ให้ได้90ให้ได้100ได้100ก็ยังพยายามผลักดันตัวเองให้สูงขึ้นไปมากกว่านี้อีกเป็นคนที่มี standard ในชีวิตสูงนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีแต่ก็อาจจะแบบเหมือนกดดันตัวเองสักนิดนึงไหมเนาะอะไรอย่างนี้คือถ้าทำเราไม่เหนื่อยอันนี้เรายินดีด้วยมากๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นเรื่องยากนะ มันเป็นเรื่องที่ คือ คนคนนึงต้องหันกลับมามองตัวเองให้ได้ด้วยเนาะว่าฉันมีดีหรือไม่ดีอะไร พอรู้แล้วว่าไม่ดีอะไรอ่ะนอกจากยอมรับได้แล้วเนี่ยต้องมานั่งแบบหาทางปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่ะสิ่งที่ มัน บางทีบางครั้งเป็นเรื่องที่มันกลายเป็นนิสัยไปแล้วก็มีซึ่งก็ยากขึ้นไปอีกเนาะ ในการอัพเวอร์ชันของตัวเองเรื่อยๆแต่ดูเหมือนกับว่าคุณไม่เคย ละความพยายามในเรื่องนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครอยู่ใกล้เขามองเห็นเขาก็รู้ยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ มองเห็นแล้วเอ็นดูนะ คือแบบ เหมือนเด็กคนนี้มันพยายามจะดีจังเลยอะ <laughs> แล้วบางทีก็แบบเอ็นดูด้วยแบบ ฉันก็ว่าเขาก็ดีแล้วนะแต่เหมือนแบบพยายามอะมันเป็นความพยายามที่ดูน่ารักนะคะน่ารักสงสารน่าเอ็นดู เราก็รู้สึกชื่นชมด้วยเนาะ ชื่นชมที่ว่า มองก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่รักดี เมื่อใครคนหนึ่ง รักที่จะดีอะค่ะปรารถนาที่จะดีกับตัวเองอะเขาย่อมทำสิ่งนี้ให้กับผู้อื่น มองก็รู้ว่าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครยกเว้นว่าอย่ามาแย่ <laughs> ยังวงเล็บไว้นิดนึงคือแบบ มันอยู่ในกระบวนการเนาะคือยังไม่ได้แบบขาวถึงขั้นแบบไม่คิดอะไรใดๆเลยมันยังมีความคิด ที่ว่า เวลาโดนกระแทกอะค่ะมันยังมีแรงกระเทือนอยู่บ้างแต่มันยังไม่ถึงขั้นแบบฉันจะแบบ จองล้างจองผลาญฉันจะแบบ เขาเรียกอะไรนะถล่มกันให้เละไปข้างอะไรเงี้ยไม่มีเวอร์ชั่นที่ขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะแต่มันจะมีแวบแวบเป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นบ้างเหมือนกันเวลาโดนแรงกระแทกแรงๆนะคะแต่ ความรักในตัวคุณอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่า มันทรงพลังมากกว่ามันจะคอยดูไม่ให้ มุม dark ที่ตัวคุณมีอะค่ะจะเป็นกิเลสความอะไรอะรักโลภโกรธหลงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมและมันจะอยู่ในปริมาณที่ ทำลายคุณตัวคุณเองน้อยที่สุดใช้คำประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็นอกจากความ น่ารักอันนี้ที่ตัวคุณมีแล้วเนาะ เรามองว่าการที่คุณเป็นเหมือนเป็นคนที่แบบ มีเลือดนักต่อสู้ในตัวเองอะค่ะ คนที่เขามองอะนอกจากจะชื่นชมเหมือนเขาคอยเชียร์ <laughs> มี FC เป็นของตัวเองนะ คอยเชียร์คอยลุ้นเรื่องราวของชีวิตคุณไปด้วยอะมันเหมือนมันสนุกอะแบบเฮ้ย จะนางเอกจะพระเอกหรือคุณจะเป็นตัวใดก็ตามในละครเรื่องนี้แบบลุ้นเนาะ ลุ้นว่าแบบฉากต่อไปจะเป็นยังไงต่อแต่คือแบบ ที่มันน่าลุ้นเพราะว่าคุณสู้ยิบตาคุณสู้ไม่ถอยนะคะแล้วก็ยืนหยัดเพื่อตัวเองสุดๆไปเลยอะ น่าชื่นชมน่ายกย่องมากๆแล้วความ มุมานะพยายามตรงเนี้ย มันนำพามาซึ่งสิ่งดีๆมาให้ชีวิตคุณมากมายเลย มากมายเกินกว่าที่คุณคิดมากมายเกินกว่าที่คุณรู้ ถ้าคนมองเข้ามามองก็รู้ว่า เหมือนคุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่ดีใช่ไหมคะ เวลาทำอะไรอ่ะ มันเหมือน มันหว่านเมล็ดที่ดีลงไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนมีชีวิตเป็นเนื้อนาบุญที่ดีอ่ะแล้วก็หว่านเมล็ดที่ดี ลงไปลงไปทุกวันทีละนิดทีละหน่อยเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง นั่นก็หมายความว่า วันหนึ่งอะค่ะต้นไม้แห่งความดีงามเหล่านี้ มันจะเติบโตมันจะให้ร่มเงามันจะให้ดอกมันจะให้ผลมันจะนำพามาซึ่งความสุขของคุณ หรือบอก คร่าวๆได้ว่า บั้นปลายในท้ายที่สุดในชีวิตของคุณอะคุณจะได้พบ ความสุขของชีวิตอย่างแน่นอน จะเป็นเรื่องใดก็ช่างนะคะจะเป็นเรื่องใดก็ช่างแต่ความสุขที่ เกิดจาก น้ำพักน้ำแรงคุณอะน้ำตาด้วย มันจะ มันจะสามารถส่งต่อหรือว่าขยายผลให้กับคนที่อยู่รอบข้างด้วย ในความหมายของเราก็คือในวันที่คุณไปรอดอ่ะ คนอื่นๆ คนที่อยู่รอบข้างอ่ะ ก็จะมีความสุขไปด้วยพร้อมๆกับคุณ อันนี้เราเลยไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเนาะ ที่แบบ คือมองก็รู้ว่าแบบคนลักษณะเนี้ยพึ่งได้นะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาอยากพึ่งคุณนะ แต่เขารู้ว่าแบบ คุณแข็งแกร่งอ่ะ คุณมั่นคงอ่ะ คุณเป็นหลักให้กับตัวเอง แล้วก็แข็งแรงมากพอที่จะเป็นหลักให้กับคนอื่นด้วย หลักนี่ ไม่ได้หมายถึงเงินทองอย่างเดียวเนาะ ของมีค่าหรือวัตถุอะไร แต่หมายถึงที่พึ่งทางใจด้วยนะคะ เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง กล้าหาญ กล้าหาญมากๆเลย เป็นเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ในใจของใครหลายคน อาจจะคือการเป็นฮีโร่ไม่ต้องไปช่วยชีวิตอะไรใครเขานะบางทีอะคือช่วยตัวเองให้ได้ก่อน <laughs> พอคือคุณช่วยตัวเองได้เดี๋ยวคุณจะช่วยคนที่อยู่รอบข้างได้เองนะคะ บางทีบางครั้งไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ บางทีบางครั้งแค่การที่แบบคุณสู้ชีวิตอะแล้วคนอื่นเขามองเห็นคุณแล้วเขารู้สึกเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าเฮ้ย ยายคนนี้ทำได้ฉันน่าจะไปรอดได้เหมือนกันนะ มันจะมีลูกฮึกเหิมแบบประมาณเนี้ยเกิดขึ้นมานะคะ มันทำให้แบบเหมือนเกิดแรงสั่นสะเทือนที่ดีอะค่ะ อยู่รายล้อมรอบ มันก็จะเป็น สิ่งที่แบบเหมือนเป็นแม่เหล็กอีกทีหนึ่งเนาะ ดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามา ใครๆก็จะอยากเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณมีพลังงานที่ดี มีออร่าที่ดี มีจุดต้นกำเนิดที่ดีที่อยู่ในตัวของคุณเอง อยู่ในหัวใจของคุณเอง นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย